ครับช่วงเย็นช่วงค่ำนะครับฝนตกลินลิน อากาศเย็นสบายนะครับผมก็มาพบกับแอดมินบ้านหุ้นอย่างเซียนก็ช่วงเย็นก็ไม่ได้ลง หุ้นเลยนะไม่ได้ลงคลิปหุ้นเลย ก็เนื่องจากหลายประการนะครับก็คือมาแต่ตัวรูดแล้วเจาะไม่เข้าแล้วก็หลุดบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่อยากลงให้ คนตามได้เสียนะครับผม แต่พอไม่ลงปุ๊บครับโอ้โหครับนี่มาดู ช่วงเย็นเข้าหมดเลยครับผมตั้งแต่นงนอยไอ เย็นค่ำเข้าหมดเลยครับ นี่มาดูนี่ก่อน นี่เราสตาร์ฟัน990นะครับมาเดะตรงเดะเลย90นี่ กรีดการ์ดกันใหญ่ครับผมได้คืนแล้วโอ้โห มีสมาชิกฟาดไป 50,000 นะครับ90ตัวเดียว 50,000 สิงคโปร์ก็หลุดนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรได้ ลาวสตาร์ คนในห้องก็ไปเน้นหวยลอตโต้เอานะครับไม่หุ้นนี่ไม่ปังก็บอกเขาไปเน้นลอตโต้แทนก็ตามจริงก็เหมือนที่สมาชิกเขา บ่นกันแล้วนะครับโอ้ นี่มาดูฮานอยครับ ฮานอยนี่เห็นไหมล่ะ ก็ได้รูดไทยเย็นอีกนะครับผมรูด2นะครับเจาะผิดแต้มเดียวนะครับบนล่างเสียดายก็ได้รูดครับนี่ครับตอนเย็นก็ได้รูดกันเยอะแล้วก็มีเข้าลาวสตาร์นะครับเดะตัวฟันตัวเน้น แล้วฮานอยนะครับก็ฮานอยพีก็ครับก็ได้รูด6นะครับเจาะเน้น65นะครับนี่ ชุด เจาะเน้น65นะครับผม แล้วก็ฮานอยปกติก็ได้รูด6ไปอีกตัวหนึ่งแล้วก็ VIP ก็ได้รูด5นะครับนี่ครับ นอยพิฟัน6ปกติฟัน6แล้ว V ฟัน5โอ้ตอนเย็นเข้าเต็มๆครับผม หุ้นอินเดียนี่ครับเข้าอีกรูด3นะครับผมนี่ช่วงเย็นเข้าหมดเลยครับผม พอไม่ลงคลิปนี่เข้าหมดนะครับต้องขออภัย คนที่ติดตามช่องด้วย งั้นแอดก็จะมาแก้ตัวรอบดึกกันแล้วนะครับเนี่ยมาดู3รัฐกันครับ3รัฐ3รัฐเมื่อวานเด้งมากเลยครับได้6เด้งได้กำไรไป5เด้งนะหลุดตัวหนึ่ง อังกฤษกับเยอรมันได้6เด้งนะครับผม2หุ้นนี้ได้6เด้งแล้วก็ไปหลุดรัสเซียตัวหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรครับหักออกเด้งหนึ่งก็เหลือ5เด้งกำไรเต็มๆ5ต่อนะครับผม ถ้าลงทุนไป1,000ก็ได้กำไรมา 4,000 นะครับผมประมาณนั้นนะเมื่อคืนเนาะ สำหรับ คนถ้าลงทุน10,000ก็ได้กำไรเกือบ 40,000 นะครับ 40,000 50,000 เมื่อคืนนะก็มาดูหุ้น3รัฐของเราวันนี้นะครับ3รัฐ3รักเนาะ3รัฐ3รัก บ้านหุ้นอย่างเซียน นะครับ โอเค นี่ครับผม ปังแน่นอนครับ อังกฤษนะครับแอดฟัน9ครับตัวเน้นเจาะ19นะครับผม3ตัวตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับคือ819ครับวันนี้ชอบ819นะครับตัวเจาะ6คู่เหมือนเดิมนะครับเริ่มต้นที่2198 1895 1996นะครับผมนี่ครับฟัน9นะครับผมแต่1ก็สวยนะครับแต่แอด9คู่9มันมาเยอะกว่าตัวหนึ่ง ก็เลยให้เปอร์เซ็นต์9เพิ่มไปหน่อยหนึ่งก็กลายเป็นฟัน9นะครับส่วนใครที่ชอบรูด2ตัวก็นี่ครับ19แบ่งรูดได้เลยเพราะตัว จับคู่มาบนมาล่างได้นะครับผม เยอรมันนะครับแอดฟัน0นะครับผมเน้น90เจาะ90เน้นเจาะ90นะครับ3ตัว190นะครับเลขสวยเลขเรียงมากลองลุ้นดูนะครับ ชุดเจาะนะครับผม0150 9039นะครับและ3095นะครับแอดฟัน0นะครับ รัสเซียนะครับตัวเน้นของ3รัฐนะครับวันนี้แอดนี่คอมเมนต์ไปให้เน้นรัสเซียนะครับผม5276 5672นะครับชุดเจาะ4282นะครับแอดฟัน2ครับผม แล้วก็ ตัวเจาะเน้น42นะครับผม3ตัว842นะครับ3รัฐ3รัฐฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องบ้านหุ้นอย่างเซียน Channel ด้วยนะครับผมแนวทางดีๆแบบนี้ก็จะไปถึงมือถือของท่านทุกคนที่กดติดตามกดกระดิ่ง ได้อย่างรวดเร็วนะครับฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับคลิปจะได้เข้าสู่มือถือของท่านได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่อยากเข้าห้อง VIP ของแอดนะครับมีทั้งห้องฟรีและห้อง VIP นะครับผมห้องฟรี มีเงื่อนไขก็คือกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Channel บ้านหุ้นอย่างเซียนนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ3อย่างส่วนห้อง VIP นะครับสิทธิพิเศษก็คือคุณจะถามอะไรแอดตอบหมดนะครับผมคือให้เปอร์เซ็นต์แล้วก็ราคาห้องก็คือไม่แพงนะครับผม ราคาห้องแค่200 บาทนะครับ ต่อเดือนนะครับ200เองนะครับคือแนวทางแม่นๆอย่างนี้คุณมีสิทธิ์บวกหนักๆได้ถ้าแนวทาง ของแอดเดินดีๆอย่างที่ได้เห็นกันในคลิปนะครับบางวันถ้าเข้าดีๆนี่ตรงๆบนล่างตรงๆบนล่างนี่ยาวๆทั้งวันได้นะครับผม บวกแสนบวกล้านได้ ก็ขอ ฝากคลิปแอดด้วยนะครับผมถ้าใครเสี่ยงตัวไหนชอบตัวไหนเป็นพิเศษก็จัดไปในคู่ของแอดที่จัดให้นะครับขอให้โชคดีครับผม